สวัสดีค่ะเด็กๆ อากาศสดใสแบบนี้ คุณครูอยากไปทะเลจังเลย ไปว่ายน้ำ ไปเล่นเรือ แต่ว่าตอนนี้มีโควิดไปไหนไม่ได้เลย เอาอย่างนี้ดีกว่า เราไปทำศิลปะเกี่ยวกับเรือมหาสนุกกันดีกว่าเด็กๆ เด็กๆสนใจแล้วใช่ไหมคะ ถ้าสนใจแล้ว เราไปกันเลย
ศิลปะเด็กเล็ก เรือมหาสนุก อุปกรณ์ในการทำ แบบภาพศิลปะสำหรับเด็กเล็ก สีเมจิก สีไม้ กรรไกร กาว ไม้ไอติม อุปกรณ์พร้อมแล้ว เราไปลงมือทำกันเลย เริ่มแรกนะคะ ให้เด็กๆปริ้นไฟล์ภาพศิลปะเด็กเล็กก่อนจะได้แบบนี้ค่ะ ด้านนี้จะเป็นเรือค่ะเด็กๆ ส่วนด้านนี้จะเป็นน้องทหารเรือค่ะ เรามาวาดหน้าตาของน้องทหารเรือกันก่อนเลยนะคะเด็กๆ ในที่นี้คุณครูขอวาดเป็นเด็กผู้ชายนะคะ แต่จริงๆแล้วทหารเรือมีทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะเด็กๆ เด็กๆสามารถวาดได้ทั้งเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายเลยค่ะ เมื่อวาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาลงสีกันเลยค่ะ ลงสีเรือก่อนนะคะเด็กๆ ในที่นี้คุณครูขอใช้สีไม้ค่ะ เรือของเด็กๆอาจจะมีสีสันอื่นได้นะคะเด็กๆ ลงให้ทั่วๆเลยค่ะ แล้วเราก็มาลงสีน้ำทะเลกันค่ะ ในที่นี้คุณครูใช้สีไม้ก่อนนะคะเด็กๆ เมื่อลงสีน้ำทะเลจนทั่วแล้วนะคะ คุณครูก็จะใช้สีเมจิกค่ะ เขียนคลื่นของน้ำทะเลเป็นเส้นหยักๆแบบนี้ค่ะ เรามาระบายสีก้อนเมฆเป็นเทคนิคแบบง่ายๆนะคะเด็กๆ วนเป็นก้นหอยแบบนี้เลย จะขนาดเล็กหรือใหญ่แล้วแต่เด็กๆชอบเลยค่ะ วนไปเรื่อยๆเลย แล้วเราก็มาระบายสีท้องฟ้าเป็นสีฟ้าจางๆค่ะ แล้วเราก็มาระบายสีชุดของทหารเรือด้วยสีเมจิกและสีไม้ค่ะเด็กๆ หลังจากระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆให้เด็กๆนำกรรไกรมาตัดส่วนเรือออกจากภาพค่ะแล้วก็ตัดตัวเรือเลยค่ะเด็กๆตัดตามรอยปะเลยนะคะ สำหรับเด็กเล็กนะคะในการใช้กรรไกรเด็กๆต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยในขั้นตอนนี้นะคะ เมื่อตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆให้เด็กๆพับตามรอยโค้งของเรือแบบนี้ค่ะเด็กๆแบบนี้เลยเราจะมาดูใกล้ๆนะคะแบบนี้ค่ะ เมื่อเด็กๆพับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะให้เด็กๆนำกาวมาทาที่บริเวณรอยพับด้านหลังของตัวเรือค่ะแบบนี้เลยเด็กๆอาจจะมองไม่เห็นกาวนะคะเดี๋ยวคุณครูทำสัญลักษณ์ให้เด็กๆดูค่ะแบบนี้ค่ะและนำไปติดที่ภาพแบบนี้เลยค่ะ
หลังจาก
จากนั้นให้เด็กๆนำไม้ไอติมมาค่ะจะแบบไม่มีสีหรือมีสีก็ได้นะคะ แล้วก็ทากาวที่ภาพค่ะหรือว่าเด็กๆจะทาที่ไม้ไอติมก็ได้นะคะแบบนี้ค่ะแล้วก็ติดลงไปเลย เสร็จแล้วค่ะศิลปะเด็กเล็กเรือมหาสนุก ศิลปะเด็กโต เรือมหาสนุก อุปกรณ์แบบภาพศิลปะสำหรับเด็กโต สีเมจิกสีไม้ กระดาษสีต่างๆ กาวกรรไกร ไม้ไอติม อุปกรณ์พร้อมแล้วเราไปลงมือทำกันเลย เริ่มแรกนะคะให้เด็กๆปริ้นไฟล์ภาพศิลปะสำหรับเด็กโตแบบนี้ค่ะเราจะมีใบเรือ และตัวเรือค่ะ เราจะมาเขียนลวดลายของตัวเรือก่อนนะคะเด็กๆเป็นลวดลายแบบง่ายๆเป็นเส้นตรงแนวนอนแบบนี้ก่อนค่ะไล่ลงไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็ขีดเส้นตรงเล็กๆแนวตั้งแบบนี้ค่ะ แค่นี้ภาพก็จะดูเหมือนเรือทำจากไม้แล้วค่ะแล้วเรามาลงสีกันเลยค่ะ ในที่นี้คุณครูขอใช้สีไม้นะคะเด็กๆ และเรามาเขียนลวดลายของใบเรือด้วยสีเมจิกกันค่ะ เป็นเส้นตรงแนวนอนแบบนี้ค่ะ แล้วก็ระบายด้วยสีไม้ค่ะเด็กๆ เด็กๆอาจจะเขียนลวดลายอื่นก็ได้นะคะ อาจจะเป็นดาว ลายจุด หรือว่าเป็นลายตารางก็ได้ค่ะ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นำกรรไกรมาตัดตัวเรือและใบเรือค่ะ ในการใช้กรรไกรเด็กๆต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ ถ้าเด็กๆไม่ถนัดควรให้ผู้ปกครองช่วยในขั้นตอนนี้ค่ะ เมื่อตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆเราจะได้2ส่วนแบบนี้ค่ะ และเดี๋ยวเราจะนำไม้ไอติมมาติดนะคะ ใช้ทั้งแบบมีสีหรือไม่มีสีก็ได้นะคะ เราจะติดไปแบบนี้ค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆนำกระดาษสีขาวนะคะ หรือว่ากระดาษสีก็ได้นะคะ แล้วก็พลิกด้านหลังของตัวเรือค่ะ แล้วก็นำกาวนะคะมาทาที่ไม้ไอติมค่ะ แล้วก็ติดไปที่ด้านหลังของตัวเรือเลยค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็ทากาวรอบตัวเรือเลยค่ะ แล้วก็พลิกเรืออีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วติดไปที่กระดาษที่เราจะติดคลื่นและระบายสีค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราจะนำกระดาษสีนะคะ มาฉีกแล้วก็ติดไปที่ภาพเพื่อเป็นคลื่นของท้องทะเลค่ะเด็กๆ เรามาดูวิธีการฉีกกันนะคะเด็กๆนำกระดาษมาค่ะ แล้วให้เด็กๆจีบนิ้วมือทั้งสองข้างแบบนี้ค่ะ แล้วก็ออกแรงฉีกเลยค่ะ แบบนี้ ดูวิธีการฉีกอีกครั้งนะคะเด็กๆ แบบนี้ค่ะเมื่อเด็กๆฉีกกระดาษสีได้มากแล้วนะคะ ให้นำกาวนะคะ แล้วมาทาที่กระดาษสีนะคะ แล้วก็ติดไปที่ภาพของเราเลยค่ะ แบบนี้เลย ติดสลับสีกันก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ ติดไปเรื่อยๆเลย เด็กๆไม่ต้องกังวลถึงกระดาษสีส่วนที่เกินออกมาจากภาพนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้กรรไกรค่อยๆตัดออกค่ะ เมื่อติดคลื่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ เราจะนำกรรไกรมาตัดกระดาษส่วนที่เกินค่ะ แบบนี้ค่ะ และนำใบเรือมาติดกับไม้ไอติมเลยค่ะ แบบนี้ ภาพเรือของเราเสร็จแล้วแต่ยังไม่สวยสมบูรณ์ค่ะ เด็กๆสามารถระบายสีต่อเติมภาพได้นะคะ ในที่นี้คุณครูขอใช้สีไม้และสีเมจิกค่ะ แบบนี้เลย และเรามาวาดภาพนกเพิ่มค่ะ โดยขีดเส้นหยักแบบนี้และขีดเส้นตรงใต้เส้นหยักค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ศิลปะเด็กโต เรือมหาสนุก
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เรือมหาสนุกของเรา น่ารักใช่ไหมคะ ทั้งเด็กโต และก็เด็กเล็ก เด็กๆทำแล้วอย่าลืมส่งรูปมาในไลน์ให้คุณครูได้ดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ